การลงทุนแล้วก็ทำกำไรอยู่ตรงไหน พูดคุยกันนะคะในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 เก้า
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures ค่ะ คุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโสภาครับ
ค่ะ ราคาทองคำมีจังหวะของการย่อตัวลงก็จริงนะคะ แต่ว่าลงแล้วไม่ได้ทำ low ใหม่ อันนี้ confirm อย่างที่คุณวรุตบอกไหมคะว่าถ้าลงมาแล้วไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่โอกาสที่จะรับเพื่อที่จะลุ้นขึ้นไปขายแนวต้านเดิมยังคงทำได้อยู่ไหมคะ
เอ่อยังยังถือว่าไม่ลุ้นครับคุณโสภาแต่ว่าเราก็ยังประเมินนะครับว่าถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะเริ่มมีมุมมองหรือแนวโน้มที่เป็นบวกมากขึ้นแต่การขยับขึ้นของราคาทองคำเนี่ยก็ยังคงไปได้ไม่ไกลหากยังไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณโซน หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบห้า ได้นะครับเพราะว่าดูจากกราฟในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยระดับดังกล่าวเนี่ยถือว่าในหลายๆรอบหรือหลายๆครั้งเลยราคาขึ้นไปเทสแล้วก็ยังไม่สามารถยืนได้และก็การย่อตัวเนี่ยเหมือนจะมีการย่อตัวหรือปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะทุกครั้งเลยนะครับเมื่อราคาไปทดสอบหรือถึงจุดดังกล่าวดังนั้นเนี่ยเราก็ยังแนะนำว่าหากจะลงทุนเนี่ยเรายังคงเน้นในส่วนของการลงทุนระยะสั้นอาจจะรอจังหวะการย่อตัวลงมาหากรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างมากเนี่ยเรายังแนะนำบริเวณ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันห้าสิบห้า นะครับเป็นจุดแรกในส่วนของการเข้าซื้อเพื่อหวังการเก็งกำไรบริเวณโซนแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า นะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วก็ตามเนี่ยหากนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงนิดนึงเอ่อบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนเอ่อหรือ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยถ้าราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแล้วดูแล้วไม่ได้มีปัจจัยเข้ามาบวกมากขึ้นนะครับอาจจะเสี่ยงเปิดสถานะขายก็ได้แล้วก็ stop loss หรือไปตัดขาดทุนหากราคาสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดสิบห้า ได้นะครับเพราะว่าหากดูจากภาพกราฟที่เป็นกรอบใหญ่ๆเนี่ยราคาก็จะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway ย่ำออกเพื่อรอการย่ำฐานออกไปด้านข้างนะครับขณะที่หากราคาเกิดอ่อนตัวหรือปรับฐานต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด เนี่ยเรายังแนะนำว่าหากไม่ต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันสี่สิบหก หนึ่งพันสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซึ่งเป็นในส่วนของจุดต่ำสุดของรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังมองว่าราคาก็น่าจะเป็นรูปแบบของการแกว่งตัวหรือไซด์เวย์ออกไปด้านข้างก่อนครับ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมที่ยังคงใช้จังหวะของการเห็นราคาย่อแล้วเปิด long position ลุ้นกับการขึ้นไปทำกำไรที่แนวต้านก่อนนะคะ ยกเว้นว่าเสี่ยงมากได้จริงๆ
ใช่ครับ
อย่างที่คุณวรุตบอกแล้วค่อยเปิด short แถวๆพันเจ็ดสิบเก้า
อ่าใช่ครับเพราะว่าจากการณปัจจุบันเนี่ยดูจากในส่วนของแรงซื้อที่กลับเข้ามานะครับจะเห็นได้ค่อนข้างชัดจากตัวกองทุน
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ Gold Trust
ค่ะ
ซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาซื้อถึง สิบแปดจุดเจ็ดสี่ ตันนะครับแล้วก็หากดูจากการขายของตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยทั้งปีเนี่ยขายอยู่ประมาณ หกสิบ ตันหรือ ห้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง ตันการกลับเข้ามาซื้อในระดับเกือบหนึ่งในสามของที่ขายไปเนี่ยถือว่าแรงซื้อสำหรับตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยถือว่าค่อนข้างมากก็แสดงให้เห็นว่าหลังจากความชัดเจนเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำนะครับขณะที่การคาดการณ์ของทางบาร์เคลย์นะครับเกี่ยวกับการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าปี สองพันสิบหก เนี่ยอัตราดอกเบี้ยน่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่บาร์เคลย์ก็ยังคาดการณ์หรือว่ายังเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันสิบหก ของเฟดน่าจะปรับขึ้นไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การออกมาคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็ยิ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลและก็กล้าเข้ามาเก็งกำไรในส่วนของตัวทองคำในระยะสั้นเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้จะมี จี ดี พี ไตรมาสสามของสหรัฐต้องกังวลใจไหมคะ
ครับในส่วนของตัว จี ดี พี เนี่ย ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับครั้งนี้คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยก็หากชะลอตัวลงก็น่าจะกลับมาเป็นปัจจัยบวกกับตัวทองคำแต่ว่า
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้นักลงทุนประมาทก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าหากตัวเลขในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยและ จี ดี พี ไตรมาสสามของปี สองพันสิบห้า หากดีกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์เอาไว้ก็อาจจะพลิกความคาดหมายหรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งถัดไปเร็วขึ้น
ค่ะ
จากช่วงเดือนเมษาหรือว่ามีนาเนี่ยอาจจะเร็วขึ้นมาเป็นต้นปีในช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กระแสการคาดการณ์ของนักลงทุนเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยตลาดคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ ลงทุนในระยะสั้นแล้วก็ดูผลกระทบหรือดูปัจจัยที่จะกลับเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในระยะถัดไปมากกว่าครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าอย่าประมาทแล้วกันนะคะ มาดูกันต่อที่ เอส ห้าศูนย์ แซด หนึ่งห้า ค่ะ เมื่อช่วงเช้านี้ลงมาพอสมควรทีเดียว แถวแถวแปดร้อยหกจุดนะ ล่าสุดนี้นะนั่นเป็นไงต่อดีคะ
ครับตัว เอส ห้าศูนย์ แซด หนึ่งห้า นะครับหลังจากดัชนียังมีการปรับฐานลงมาดูเหมือนว่าการ rebound หรือการดีดตัวกลับในภาคบ่ายเนี่ยถือว่ายังค่อนข้างจำกัดหรือยังค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย แนวโน้มหรือโมเมนตัมเนี่ยคิดว่าหลายคนยังมีมุมมองเช่นเดิมก็คือมีมุมมองในเชิงลบนะครับในส่วนของตัวดัชนีเนี่ยยังคงถูกกดดันจากทิศทางตลาดหุ้นตลาดของตลาดโลกที่ถูกกดดันจากทิศทางราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับฐานลงมาแล้วก็แนวโน้มของตัวน้ำมันเนี่ยก็ยังไม่สู้ดีนักนะครับขณะที่ในส่วนของปัจจัยภายในประเทศความชัดเจนเกี่ยวกับการประมูล สี่จี ก็กดหุ้นในส่วนของกลุ่มสื่อสารลงมาอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคิดว่า หากตลาด Rebound หรือดีดตัวขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของการ rebound หรือดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างจำกัดนะครับในส่วนของนักลงทุนที่ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนักเนี่ยเรายังแนะนำว่าอาจจะต้องรอในส่วนของการลงทุนนะครับแต่ว่าหากดัชนีมีการปรับฐานลงมาแล้วก็รับความเสี่ยงได้เรายังมองจุดต่ำสุดของรอบที่ผ่านมานะครับบริเวณ แปดร้อยหกถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เป็นจุดเข้าไปเสี่ยงซื้อหวังจังหวะการ rebound หรือการดีดตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการดีดตัวหรือการ rebound เนี่ยจะมากหรือจะน้อยต้องขึ้นอยู่กับนักลงทุนจะแบกรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ในระยะสั้นหรือในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะให้จับตาดูระดับสูงสุดของวันนี้ก็คือระดับ แปดร้อยสิบสาม ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็ยังแนะนำว่าถ้าใครที่มี long อยู่อาจจะต้องลด position ลงแต่ว่าถ้าจะเสี่ยงเปิดสถานะขายใหม่ก็สามารถทำได้แล้วก็ไป stop loss หรือตัดขาดทุนบริเวณ แปดร้อยสิบเจ็ดถึงแปดร้อยยี่สิบสาม ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหรือว่าติดตามในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนกับ YLG ได้ทุกวันในรายการปรับกลยุทธ์นะคะสำหรับภาพรวมของทองคำคุณวรุตบอกว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเห็นการ rebound ขึ้นมานิดนึงแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด แต่ว่าแนวโน้มที่จะเป็นบวกมากๆนั้นยังไม่ confirm นะคะตราบใดที่ราคานั้นยังไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่ากลยุทธ์ช่วงนี้ลงทุนสั้นสักนิดนึงค่ะรอให้ราคานั้นย่อลงมานะคะแถวๆ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันห้าสิบห้า รับก่อนแล้วก็ขึ้นไปขายแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ส่วนคุณผู้ชมที่บอกว่ารับความเสี่ยงได้เยอะเลยทำยังไง หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันแปดสิบ เปิด short ได้นะคะสำหรับถ้าเราดูแล้วสถานการณ์นั้นไม่สามารถที่จะยืนเหนือระดับนั้นได้แล้วก็ stop loss อีกทีหนึ่งนะคะที่แนวต้านสำคัญ หนึ่งพันแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะนี่เป็นภาพรวมที่คุณผู้ชมเห็นกรอบการเคลื่อนไหวแล้วก็โอกาสในการทำกำไรในทองคำนะคะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรากลับมาประเมินภาพรวมในเชิงปัจจัยพื้นฐานของตลาดหุ้นไทยค่ะ